ความสัมพันธ์เพื่อนแท้หรือแค่ภาพลวงตา เมื่อคำพูดหนึ่งคำจากเพื่อนรักกลับทำให้หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับความใกล้ชิดในมิตรภาพ แล้วถ้าเพื่อนคนหนึ่งเปลี่ยนไปความสัมพันธ์จะยังเหมือนเดิมได้ไหม แต่ที่นี่แหละมันเริ่มชวนให้สงสัยเมื่อคอมเมนต์หนึ่งในโซเชียลเขียนว่า เจนิสอย่าอาบน้ำได้ไหมคะพออาบน้ำแล้วเหมือนไม่สนิทกันเลยค่ะมันดูห่างเหิน พร้อมอีโมจิน้ำตาฟังดูประหลาดใช่ไหม แล้วทำไมคนถึงพูดแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม ความจริงก็คือเจนิส เจณิสตากลายเป็นกระแสไวรัลแรงมากในช่วงนี้ หลังจากเธอเปลี่ยนลุคใหม่จนคนทั้งโซเชียลต้องหันมามองไม่ว่าจะเป็นคลิปขณะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ https://www.sanook.com/video/ ที่ทำให้หลายคนต้องกดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะความโดดเด่นที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลุคใหม่ของเธอไม่ใช่แค่เปลี่ยนทรงผมหรือเสื้อผ้า แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สะท้อนบุคลิกภาพใหม่ทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือน คนเดิม หายไปแล้วใครจะไปรู้ว่าแม้แต่เพื่อนสนิทที่สุดก็อาจรู้สึกว่า ห่างกัน แม้ยังอยู่ใกล้กันทุกวัน และแล้วเจนิสก็ตอบกลับหลังจากเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวผ่านโพสต์ใน Facebook ที่เธอเขียนอย่างอบอุ่นว่า เรายังสนิทกันเหมือนเดิมไอ้เพื่อนรักทุกคนนนเจนิส ข้อความสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายราวกับเป็นการย้ำเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอกไม่ได้ทำลายความผูกพันภายใน แต่ประเด็นนี้ก็ชวนให้เราหยุดคิดสักนิด แล้วถ้าเพื่อนของเราเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆ หรือประสบความสำเร็จมากกว่าเราจะยังรู้สึกสบายใจกับความสัมพันธ์นั้นไหม หรือความรู้สึกห่างเหิน ที่บางคนพูดถึงมันอาจไม่ใช่เพราะ อาบน้ำแต่เพราะกลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บางทีคำพูดที่ดูตลกโปกฮาอาจซ่อนความรู้สึกอ่อนไหวไว้ลึกๆความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งอาจทำให้เพื่อนบางคนรู้สึกเหมือนตัวเอง หายไปจากภาพรวมของชีวิตเขา แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร ถ้าเพื่อนสนิทของคุณเปลี่ยนไปจนดูไม่เหมือนคนเดิมคุณจะยังรู้สึกว่า สนิทกันอยู่ไหม หรือความเปลี่ยนแปลงนั้นคือจุดเริ่มต้นของระยะห่างที่ไม่มีใครอยากพูดถึง คอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้เลย บางทีคำตอบของคุณอาจช่วยให้ใครบางคนเข้าใจมิตรภาพของตัวเองมากขึ้นก็ได้